ครับ สวัสดีครับ มาลุ้นกันตอนเช้าๆ ครับ เช้าก็เช้า 3 โมงแล้วครับ ตื่นสวยครับมื้อเช้านี้ รอบเช้าครับ รองแรกของวันจันทร์ครับ จันทร์กันยา หมานบ่ครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆ ครับ น้ำโขงเป็นไงน้อครับ น้ำโขง สิหนุนน้ำมูลบ่ บ่าวอิดก็หากินอยู่จังหวัดอุบลนี่แหละครับ บ้านคูเดื่อครับ บ้านบ่าวอิดนี่ก็สิเป็นเขื่อนคอขวดครับ รับน้ำ อุบลนี่เป็นบ้าน เป็นเมืองรับน้ำครับ รับน้ำแม่น้ำมูล แม่น้ำชี แม่น้ำเซ ไหลลงแม่น้ำโขงครับ มันสิเป็นจั่งใด ใส่บ่ไอ้เต้หรือยาม ใส่ มันบ่อนดีเนาะ หอยๆ ไปอันห้ามถืกครับ อ้ายมันใส่มองข้างฝั่งครับ หมานบ่หมาน ลองแรกครับ มื้อวานได้สามตัวครับ เบิดมื้อ เมื่อวานวันไหนครับ น้ำมันต้องเหนือเก่าครับ น้ำต้องเลยเก่า นี่น้ำขึ้นบ่ทันเลยเก่าอยู่ น้ำเลยเก่า ปลาสิห่าวกว่านี้ครับ ปลาก็สิมีเป็นปลากาปลาเพี้ยแหละครับ ปลาอีตุ สามชื่อครับ แต่เป็นปลาตัวเดียวกัน คันมีปลาเคิง ปลากดคัง มีปลาโจกก็ดีไปครับ ปลาขบ ปลาขาว ถ้าน้ำแห้งมีอยู่ครับ ขึ้นมาอยู่ ปลาก็คือสิขึ้นแม่น้ำโขงบ่ได้ครับ เขื่อนกั้นไว้อยู่ ช่วงนี้เปิดเขื่อนก็จั่งสิได้ขึ้นมาแล้วครับ คิดว่า เอาลุ้นครับ เมื่อหันก็มองของครับ กลับไปสางใหม่ มันหมานครับ มันหมาน ลุ้นกับบ่าวอิดเด้อครับเด้อ เอา ตกมองงามแฮงครับ ตัวมีจักโตล่ะ คิดว่าสิบ่พลาดบ่าวอิดจักโตเนี่ยบ่ มองงามแฮงครับ สวยๆ เลย บ่ฮู้ว่าผู้ไปหันใดบ่ ยังเงียบๆ ครับ หมานบ่หมาน บ่ฮู้ละ ร่วงขนาดซาวอยู่ว่าซั่นครับ แต่ละปีซาวอยู่ 2-3 อาทิตย์ ก็ยังบ่แปนอยู่ครับ โผล่ใหม่มาเรื่อย เอา ลุ้นนำกันครับ กันลุ้นนำกัน หมานบ่ บ่บึกใหญ่บ่ พันอุ้มลุ่มบ่ บ่าวอิดสิหาซื้อมอง 40 เซนครับ จักอยู่หม่องใดขายครับ อยู่จังหวัดอุบลบ่มีนะครับ คันมีอยู่จังหวัดอื่นบอกบ่าวอิดนะครับเด้อ มอง 40 เซนครับ อยู่อุบลบ่มีครับ มีแต่ 30 ครับ บ่าวอิดอยากได้ 40 กับ 20 มองหน้า 40 มองหลัง 20 ครับ คิดว่า มาลองเบิ่งครับ หานหมาน พอปลาใหญ่ๆ ปีกายนี่ บูมองบ่าวอิดครับ สามฮู แต่รุ่น 50 โล ขึ้นไปถืกเทิงๆ ครับ ล่วงเทิงเขาได้กัน ล่วงบ่าวอิดบ่ถืกครับ เพราะมองมันหน่อยครับ เอาปลาบ่อยู่ มอง 28 เซน เอาปลาบ่อยู่ครับ ปลารุ่น 20 โลขึ้นนี่ ซ้ำ 28 โลเอาบ่อยู่ดอกครับ 28 โลนี่ บ่เอามอง 28 เซนนี่ มันเป็น 40 30 30 ก็ยังหนักหน่อยอยู่ครับ หัวมันบ่สุบ ปลากะบ่อนอยู่ครับ บ่ถืกมอง ปลาบ่อนนำกลางมูลอยู่นะครับ แต่บ่ถืกมอง เก่งกว่ามองคือ ฟังกันไปจะตำให้ครับ ตำให้บ่าวอิดเลย ขาด ขาดเมื่อวานนี่ครับ ของเมื่อวานนี่ ของใหม่ ซาวบ่เบิด เสียเวเลยมองมาอิดวาน ลองสุดท้าย เลือกบ่ได้ซ้ำ หมู่ก็ไปเงียบๆ ครับ น้ำก็ไหล ไหลเร็วกว่าเก่านะ หลายพร้อมครับ หัวนี่บ่ครับ โอ้ เหงื่อแห้ง โอ้ หกแฮงครับ แค่ปลาบ่ครับ บ่ยากเลย ลองแรกก็ได้ มีอยู่บ่เด้อ ปลากระป้อนบ่อนครับ เป็นเวลาคือผมว่า บ้านก็มีตัวงามครับ ใส่ปลา โอ้ เก่งแฮะ ปวดแล้วครับ โอ้ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ว้า ว้า บ่ดิ้นเลยตัวน้อย ครับ หมานครับ ปลาใส่โลครับ อ่ะ มันหมานครับ โอ้ย มาของกันเลยครับ เฮ้ย ตายละ โอ้ เอา มันสิบ่มีหยัง บ่ติงเลย ใส่โลครับ ใส่โล เครื่องโลนี่ติงอยู่ครับ ใส่โลนี่บ่ หมานครับ โอ้ ถืกจนที่สุดครับ ติงบ่ยึกบ่ยักเลย กาเก่านะครับ กาดำอีกกาดำ เป็นอย่างนี้เนาะ นี่ยังมาเนาะ ขาดตีนเลยครับ ของหันคือ เออ พ้อตัวหนึ่งอยู่ครับ เกือบเสีย เฮ้ย เกือบบ่พ้อครับ เกือบบ่พ้อ มันหมานครับ มันหมาน ตัวหน่อยกะยาครับ ใส่โลอยู่ครับ อยู่นี่โลละ 100 ครับ ปากกา ครับ มันหมานครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามบ่าวอินนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ มันหมานครับ